คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะท่านผู้ฟังคะนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงคนเก่าเล่าอดีตนะคะวันนี้คนเก่าเล่าอดีตค่ะเดินทางมาถึงตอนที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะวันนี้อาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะจะได้เล่าเรื่องอำเภอต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกนะคะวันนี้เราจะเริ่มกันที่อำเภอบางระกำค่ะช่วงนี้นำท่านผู้ฟังค่ะไปพบกับท่านอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะวันแรกที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องราวของพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
อ่า ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก่อนจะเล่าเรื่องอำเภอในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับอยากจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังซะก่อนว่า ในการก่อตั้งเมืองหรือว่าอำเภอในสมัยก่อนนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศในยุคเริ่มแรกเนี่ยนะครับ ในตอนนั้นนี่อยากให้ท่านมองว่ามันยังไม่มีทางรถไฟ ไม่มีถนนสำหรับรถยนต์ที่จะวิ่งกันไม่มีเครื่องบินด้วย
ค่ะ
สมัยนั้นก็เรียกว่าเป็นชุมชนที่จะตั้งเป็นเมืองตั้งเป็นอำเภอนั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ติดแม่น้ำลำคลองเป็นหลักเลยทีเดียว ต่อมาเมื่อมีทางรถไฟ ชุมชนก็จะมาอยู่ริมทางรถไฟ และเมื่อมีถนนสำหรับรถยนต์ในเมืองหรือว่าอำเภอชุมชนทั้งหลายก็จะไปตามถนนสายหลักๆต่างๆทั้งหลาย
ค่ะ
เรียกกันว่าชุมชนที่ตั้งเป็นเมืองหรือว่าเป็นอำเภอเนี่ยจะเริ่มจากแม่น้ำเป็นหลักมาก่อนเลย จากนั้นก็ขยายไปทางรถไฟแล้วก็ไปตามถนนที่มีรถยนต์วิ่งได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าคราวนี้เอ่ออำเภอ เอ่อไหนที่เป็นอำเภอขนาดใหญ่ต่อมาก็จะมีการตั้งขึ้นเป็นจังหวัดอย่างนี้เป็นต้นก็เรียงลำดับอย่างนี้นะก็ทำความเข้าใจกันซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ของจังหวัดพิษณุโลกเรานี่ในยุคเริ่มแรก ก็ตั้งเมืองหรือว่าตั้งอำเภอในตามลำน้ำเหมือนกันเป็นอันดับแรกเลยนะ วันนี้ก็จะเริ่มอยู่ที่คุณพัชรินว่านี่แหละจะเริ่มที่อำเภอบางระกำซะก่อน
เลือกบางระกำก่อนเลยนะคะค่ะ
ครับผมเชื่อกันว่า หลายคนบอกบอกว่าโอ้ยอำเภอบางระกำนี่คนไปอยู่มันถ้าจะทุกข์ทรมานเหลือเกินทุกข์ระกำข้ามครวญอะไรแบบนั้นนะ
ค่ะ
ที่จริงไม่ใช่เลยนะครับเคยถามนายอำเภอบางระกำหลายท่านก็บอกว่า ไอ้คำว่าบางระกำเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มีต้นระกำเกิดขึ้นเยอะเลยเลยชื่อว่าบางระกำไม่ใช่ทุกระกำอะไรแบบนั้นนะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเออก็สืบค้นประวัติต่อมาก็บอกว่า อำเภอบางระกำเนี่ย มีมาตั้งแต่เป็น สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโน้นแล้วนะ
อืมค่ะ
สมัยนั้นเขาบอกว่ามี ชุมชนเกิดขึ้น ปลูกเป็นเรือนแพ อาศัยอยู่ในแม่น้ำยม แล้วก็มีอาชีพทำการประมงนะครับ ทีนี้หลักฐานปรากฏชัดเจนขึ้นมาในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สถานที่ที่ว่านี่ก็เป็นแหล่งผลิตแล้วก็รวบรวมศาสตราวุธทั้งหลายทั้งมีดทั้งดาบ เพื่อเตรียมต่อสู้กับพม่า จึงเรียก ชุมชนแห่งนั้นว่าชุมแสงสงคราม
ค่ะ
ก็เลยตั้งอำเภอกันตรงนั้นแหละอำเภอชุมแสงสงคราม
อืมค่ะ
เอ่ออำเภอที่ว่านี่ชื่อว่าอำเภอชุมแสงนะ
ค่ะ
ตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โดยมีขุนประเดชประชาดุลเป็นนายอำเภอคนแรก ต่อมาเมื่อที่ตำบลบางระกำนี่มีชุมชนหนาแน่นกว่า ก็เลยย้ายที่ว่าการอำเภอชุมแสงที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
มาที่บางระกำ ตอนนั้นโอน่าสนใจเลยเขาบอกว่าย้ายที่ว่าการอำเภอมาจากชุมแสงสงครามมาอยู่ที่บางระกำนี่ที่ว่าการอำเภอปลูกเป็นเรือนแพอยู่ในแม่น้ำยม ชาวบ้านเขาเรียกว่าแพหลวงแพหลวงนะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ในแม่น้ำยมก็อยู่บริเวณตรงเหนือศาลเจ้าพ่อดาบทอง ตอนนี้ในฤดูน้ำเนี่ยน้ำมันก็ท่วมชาวบ้านก็ไม่สะดวกอีกจะไปติดต่อที่ว่าการอำเภอซึ่งเป็นแพอยู่ในแม่น้ำยมตามที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่อต่อมา ก็ บอกว่าเอ้าแต่อย่างนั้นก็ย้ายที่ว่าการอำเภอขึ้นมาบนบกก็แล้วกันไม่ต้องอยู่ในน้ำแล้วนะครับ ก็โดย ย้ายที่ว่าการอำเภอที่ว่าเนี่ยไปตั้งโน่นที่บ้านท่าโก ไอ้บ้านท่าโกนี่มันอยู่ห่างจากบางระกำประมาณสี่กิโลเมตร
ค่ะ
บริเวณนั้นเดิมจริงๆแล้วก็เป็นป่าอยู่เลยคุณพัชรินทร์สมัยนั้นนะนะ
อืมค่ะค่ะ
ชาวบ้านก็บอกไม่สะดวกอีกละเพราะว่าเวลาไปที่ว่าการอำเภอได้ต้องเดินผ่านป่าเข้าไป กลัวเสือจะคาบเอาไปกินซะอะไรแบบนั้นนะนะ
ค่ะ
วันที่เออในขณะนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เออในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็มีพระบรมราชโองการออกมาว่า ไอ้ที่ว่าการอำเภอไหนเนี่ย ก็ให้ตั้งชื่อตามตำบลที่ตั้ง เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าที่ว่าการอำเภอชุมแสงที่ว่านี้ก็กลายไปเป็นอำเภอบางระกำตามที่ตั้งเพราะอยู่ในตำบล บางระกำตามที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ต่อมาจนถึงปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หลวงพินพลราชซึ่งตอนนั้นเป็นนายอำเภอบางระกำ ก็ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอบางระกำจากบ้านท่าโก มาอยู่ที่ริมน้ำยมใกล้กับวัดสุนทรประดิษฐ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะอืมค่ะ
ทีนี้อำเภอบางระกำเนี่ยเป็นอำเภอที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยของจังหวัดพิษณุโลกเรา โดยเฉพาะปลาแม่น้ำยมเนี่ยโอ้ไม่รู้มาจากไหนนักหนาเยอะแยะเลยนะ ในฤดูน้ำหลากเนี่ยเนี่ยจากช่วงระยะเวลาประมาณนี้แหละ
ค่ะ
คนกรุงเทพก็จะได้ข่าวว่าบางระกำน้ำท่วมน้ำท่วมบางระกำ ตกอกตกใจกันหมดคนกรุงเทพนะแต่ว่าคนบางระกำชอบใจใหญ่เลยโอ้มาเถอะอยากให้มันท่วม
ค่ะ
ทั้งหมดมันเป็นวิถีชีวิตของคนบางระกำแต่ปีไหนน้ำท่วมก็ชอบใจ ปีไหนน้ำไม่ท่วมเลยเดือดร้อน
อืมค่ะ
เพราะว่าเออ เออปลาร้าก็ดีไอ้พวกน้ำปลาปลาสร้อยที่ผลิตกันก็จะหายากนะครับ
ค่ะ
ของบางระกำนี่ก็มีของดีอีกอย่างหนึ่งคือพระเจริญอย่างที่ทราบกันคือหมาบางแก้ว
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
นะหมาบางแก้วที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอบางระกำเขาเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำขวัญของอำเภอบางระกำบอกมาว่า หลวงพ่ออินล้ำค่า ยอดน้ำปลาปลาสร้อย สุนัขน้อยพันบางแก้ว
ค่ะ
นี่คำขวัญของอำเภอบางระกำเขาเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะแล้วก็เห็นว่าเมื่อไวๆนี้
เอาเดี๋ยววันพุธวันพุธหน้าก็จะย้ายไปอำเภออื่นอีกจะอำเภอไหนก็ติดตามกันต่อกันละกันขอบพระคุณมากสวัสดีครับ
โอ้จะไปอำเภออื่นแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวทพิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวทพิษณุโลก